สวัสดีค่ะ กินไปในต่างแดนแฟนเพจนะคะ ก็ถึงสถานี Ballerup แล้วค่ะ ตึกก็ ที่ Ballerup นี้อยู่มา ยี่สิบ ปีค่ะ อยู่มา ยี่สิบ ปี ทำไม Ballerup เซ็นเตอร์ค่ะ Ballerup เซ็นเตอร์ มีรถเมล์วิ่งด้วย รถเมล์สาย Ballerup แต่เช้า ตอนมาอยู่เดนมาร์กใหม่ๆ อยู่อยู่บืนนี้ค่ะ อยู่บืนนี้ Ballerup เซ็นเตอร์ค่ะ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงนะคะ Ballerup เซ็นเตอร์ วันนี้คนหยุดค่ะ วันนี้คนหยุดไม่ค่อยเยอะก็มีเซเว่น มีห้าง มีฟิตเนสเวิลด์ รถเมล์ที่นี่จะเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็จะมา มีสถานีรถไฟค่ะ สถานีรถไฟ สถานีรถไฟ สถานีรถบัส ที่นี่เป็นนอกเมืองค่ะ นอกเมืองจะร่มรื่นไม่ค่อยมีคน ต้นไม้ก็ขึ้นอยู่แบบสบายๆค่ะ สถานีรอรถไฟรถเมล์ต้นไม้กำลังขึ้น ตึกกำลังสร้างใหม่ค่ะ ตอนสาวอุดรมาที่แรกก็มาอยู่นี่แหละค่ะ อยู่นี่ยี่สิบปีค่ะ ยี่สิบปีพี่น้องอยู่บืนนี่งามหลาย เป็นเป็นบ้านนอกค่ะ เป็นบ้านนอกก็บ่ไกลห่างไกลจากโคเปนเฮเกนค่ะ เป็นบรรยากาศดีรอบๆ บรรยากาศก็จะมีเซ็นเตอร์ ฟิตเนสเวิลด์ ก็สถานีรถ Ballerup ของเดนมาร์กค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ